สอนวิธีจัดสายเบรกนะครับสำหรับใครที่ถามมานะครับว่า จัดสายเบรกยังไงให้ทรงมันสวยนะครับทุกคนรถที่ไม่โหลดนะครับผมแนะนำเป็น 33 ถึง 34 นิ้วนะครับสายก็จะตึงพอดีเลยนะครับถ้ารถโหลดประมาณ 0.5 ถึง 1 นิ้วนะครับแนะนำใช้เป็นสาย 32 นิ้วนะครับสำหรับรถโหลด 0.5 ถึง 1 นิ้วนะครับสำหรับ 2 นิ้วขึ้นไปนะครับอัน2 นิ้ว 2 นิ้ว 5 หรือว่า 3 นิ้วผมแนะนำเป็นใช้สายเบรก 30 นิ้วนะครับน่าจะพอดีนะทุกคน โอเคครับทุกคนวันนี้อยู่ผม ArmyRacing อีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมก็จะมาสอนวิธี จัดสายเบรกนะครับสำหรับใครที่ถามมานะครับว่า จัดสายเบรกยังไงให้ทรงมันสวยนะครับทุกคน นี่ อันนี้ คันนี้ไม่ได้โหลดครับโหลดอยู่นะครับประมาณ 0.5 นิ้วมั้งไม่ถึงนิ้วเลยนะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูโหลดประมาณนี้เลยทุกคน ก็ ผมใช้ สายของสายอันโมลินนะครับทุกคนหัวสแตนเลส นี่ ตัวนี้ยาว 32 นิ้วนะครับ รถที่ไม่โหลดนะครับผมแนะนำเป็น 33 ถึง 34 นิ้วนะครับสายก็จะตึงพอดีเลยนะครับถ้ารถโหลดประมาณ 0.5 ถึง 1 นิ้วนะครับแนะนำใช้เป็นสาย 32 นิ้วนะครับสำหรับรถโหลด 0.5 ถึง 1 นิ้วนะครับ สำหรับ 2 นิ้วขึ้นไปนะครับประมาณ 2 นิ้ว 2 นิ้ว 5 หรือว่า 3 นิ้วผมแนะนำเป็น ใช้สายเบรก 30 นิ้วนะครับน่าจะพอดีนะทุกคนตึงๆสวยๆพอดีเลย ไม่ต้องม้วนสายอะไรตรงนี้นะครับ อันนี้มาแนะนำนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะครับว่ารถโหลด 0.5 นิ้วนะครับใช้เบรก 32 นิ้วมันจะทรงสวยประมาณไหนนะครับทุกคนเดี๋ยวผมใส่ให้ดูเลย Let's go
โอเคครับ ตอนนี้เราก็ใส่เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ไม่ได้ใส่ให้ดูนะครับ ตอนใส่นี่ เราก็จะไล่สายเบรกลงตามที่เดิมมันเลยนะครับ ส่วนตัวผมก็เอาลงใส่ประมาณนี้นะครับในนะทุกคนประกอบแล้วก็จะเลี่ยมๆประมาณนี้เลย ก็ขัดอย่างดีนะครับคันนี้ ผมก็เปลี่ยนก้านเบรกมาใหม่นะครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูสายเบรกนะครับ ก็ เอาลงตามของเดิมมาเลยนะครับ นี่ซูมให้ดูนะครับ เอ้ยเปิดแฟลชให้ดูนะทุกคน นี่เราก็ไล่ลงตามของเดิมมาเลยนะครับ แล้วก็เอามาเสียบตัวนี้ ไม่เสียบหรอกครับ มันมีที่คล้องมันอยู่นะครับ นี่ตัวนี้นะ มันก็เอาลงมาได้เลยนะครับ เอาลงมาตามบังโคลนครับ หรือว่าใครจะออกข้างนอกก็แล้วแต่นะ แต่ว่าส่วนตัวผมชอบแบบนี้นะทุกคน ผมว่ามันเรียบดีนะครับ นี่ ประมาณนี้ครับ รถผมโหลด 0.5 นะครับ โหลดประมาณนี้ เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดู ก็สาย 32 นิ้วประมาณนี้ครับ ตึงๆ พอดี ไม่ตึงมากนะครับ ก็มีระยะมันอยู่นะครับ นี่นะ ใครที่โหลดเยอะกว่านี้ก็ ใช้สาย 30 นิ้วนะครับ สำหรับใครที่โหลด 2 นิ้วขึ้นไปนะครับ รถที่ไม่โหลดก็ 34 นิ้ว 33 นิ้วพอดีสวยนะ นี่ตรงนี้ใคร งงว่ามันทำยังไงก็ดูได้เลยนะครับ เอาลงได้เลยนะครับ ทุกคนมันไม่ติดอะไรนะครับ ถ้าติดก็จะติดบางโคนก็ ตะไบแต่งนิดหน่อยก็ได้เลยนะครับ เสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะครับ ทุกคนเพราะว่าผมเป็นหวัดนะ ดูทรงมันเป็นไง สวยไหมทุกคนว่า ก็ สามารถไปทำตามกันได้นะครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะ หรือใครที่สายเบรกยาวเกินไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะใส่สายเท่าไหร่ก็ดูคลิปนี้ ทรงรถสวยแน่นอนครับ รายละเอียดเล็กๆน้อยๆก็เก็บไปนะครับ นี่ผมว่าจะเปลี่ยนปลอกแฮนด์ใหม่ก้านเบรกไม่เหมือนเท่าไหร่วะเดี๋ยวจะเปลี่ยนใหม่อยู่นะครับ โอเคทุกคน คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับทุกคนเจอกันคลิปหน้า let's go.